แม่จะพาไปดูพี่ยูโน่ว่ามันทำอะไร
ทำอะไร เล่นเชือกเหรอ เล่นยังไงเล่นให้ดูหน่อย อ่ะโยนโยน เอามาจะโยนให้มา เอาเชือกมาให้แม่มา ขอเชือกหน่อย ขอเชือกได้ไหมอ๋อไม่ได้ด้วย มาจะโยนให้ มา ขอเชือกหน่อย เดี๋ยวจะโยน ให้ มา <laughs> มาเลยจะโยนให้ มาจะโยนให้มา ดึงได้ไหมอ่ะดึงดึงอ่ะปล่อยก่อน จะโยนให้ เดี๋ยวแม่โยนให้มา มาขอหน่อยมา มาขอหน่อย แม่จะโยนให้ไม่ได้เหรอ เอานี่แม่มีลูกบอลนะเอาไหม มีลูกบอลนะ เอาไหม เปลี่ยนกันไหม อ่ะหนูเอาลูกบอลแม่เอาเชือกอะ เอาไหม เอาไหม ไม่ให้เหรอ ให้ไหมให้หน่อยอันหนึ่ง ขอหน่อย